สวัสดีค่ะก็ย้อนไปประมาณาเกือบ7จปีที่แล้วค่ะที่คุณแม่มีภาวะไตเสื่อมก็คือเป็นไตระยะที่4ทีนี้เขาเขาก็ได้รับการรักษาอยู่นะคะก็ค,คือแต่ว่าก็จะมีอาการสงสงสุดๆทีนี้คุณแม่ก็เลยเสิร์ชในอินเทอร์เนต็ต ก็ไปพบเจลคือต้องบอกก่อนว่าคุณแม่ก่อนนั้นเนี้ยเป็นคนที่ทานยาเม็ดยากแม้กระทั่งยาน้านําเองหรือเป็นผงเอามาละลายก็ยังทานยากค่ะอคุณแม่เห็นเป็นลักษณะเจลแล้วก็มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อไตคือคุณแม่ก็โทรมาหาแนนตอนนั้นคือแนนทางานที่ภูเก็ตนะคะ คือคือก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ประจําแม่ก็โทรหาบอกว่าช่วยดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้หน่อยอยากจะลองทานต้องบอกเลยว่านั่นเป็นพยาบาลนายก็เลยบอกว่าไม่ไม่แม่ก็คือคือยาแผนปัจจุบันคือดีที่สุดแล้วแม่ไม่ต้องอะไรมากมายอะค่ะก็คือให้ทานยาปัจจุบันแล้วก็ปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนําแม่ไปแบบนี้ คุณแม่ก็ไม่ก็ <g ül pra> ยังพยายามที่จะที่จะทานเจลค่ะคะ่ะก็คุณแม่ก็เซิร์ชเซิร์ชในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้คุณพ่อค่ะช่วยสั่งมาให้ทานพอมาทานเจลปุ๊บได้ประมาณ3าเดือนไม่เกินสีเดือนแน่นอนนั่นก็อะด้วยความที่วิทยาศาสตร์ะคะก็ให้คุณแม่เจาะเลือดดูเลยเปรียบเทียบกันระหว่างก่อนกินกับหลังกินปรากฏว่า มันขยบขึ้นมาค่ะจากระยะที่สี่อะค่ะขึ้นมาเป็นระยะที่สามแล้วครีตินีนบ u n อก็คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะจากนั้นแมนก็เปิดใจเริ่มเปิดใจแล้วเขาก็ทานมาต่อต่อ,ต,อต่อมาแล้วแมนะ่เนาะทานต่อมาเรื่อยๆืจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ห้าปีแล้วอ่าทานทุกเดือนต่อเรื่องกันทุกเดือนแต่ก่อนเนป็นนอนไม่หลับนอนไม่หลับ น้ำหนักก็ลดมากเลยน้ำหนักก็ลดมากลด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 ก็เลยมาทานเจลทีนี้ทํางานก็ไม่เหนื่อยแต่ก่อนีจะเหนื่อยง่ายจะเหนื่อยง่ายแล้วก็ต้องให้เลือดตลอดเดี๋ยวนี้เลือดก็ไม่ได้ให้หลายปีแล้วตั้งแต่กินเจลมาก็ไม่ไม่เคยให้เลือดแต่ก่อนจะให้แทบทุกปีหกเดือนสามเดือนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้เลยใช่ทํางานปกติเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรได้ปกติ คือแข็งแรงแข็งแรงข,ขึ้นมากเลยยังไงนัง่นก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลแล้วก็แนะน,นําให้พี่ชายพี่ชายก็เป็นไตแล้วก็ยายายายอยู่บ้านอายุเก้าเก้าสิบสองปีก็ให้กินแข็งแรงยายก็ไม่คิดทางการทางบ้านใช่แ<า>ข็งแรงกันทางบ้านนะคะแต่ก่อนแม่เป็นคนที่ทานยายากกินยายากยาโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ชอบกินยาน้ยา,ายาอะไรแม่ก็ไม่ชอบกินพอแม่มาลุ ผลิตภัณฑ์ของอูมิที่เป็นเจลทานง่ายทานง่ายแล้วก็พวกพวกไปที่ไหนก็ได้พอทานเข้าไปฉีกฉีกซองฉีกซองแล้วก็บีบมันจะซึมเข้าร่างกายของเราทำให้แม่สุขภาพแข็งแรงไตของแม่ก็ดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นแต่ก่อนแม่ก็เคยให้เลือดประจำเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ให้เลือดแล้ว ขอบคุณอุมิขอบคุณผลิตภัณฑ์เจลอุมิกินง่ายพูกง่ายไปทางไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้ขอบคุณอุมิมากๆค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video